มาแล้ว กอไก่หนึ่งศูนย์โอ้โหรหัสมาเร็วมาก กอไก่หนึ่งศูนย์นี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง sport pants ค่ะ sport pants yes
Yes
อะไร
อะไร
ว้าวทำไมน่าโดนอ่ะ โดนอ่ะ
แรงอยู่นะข้างบนอ่ะ
โอ้ยลูกค้า
แบรนด์น่าจะเยอะญี่ปุ่น
มองด้วยสายตาแล้วรู้เลยว่า
อ่าเจอเลย
นั่นไง
จ้า
ขออนุญาตโชว์เลยนะแม่นะ
โชว์เลยนะ
ขออนุญาตโชว์เลยโชว์เลย
แบรนด์น่าจะเยอะ
โมโม่เยอะค่ะแบรนด์ตัวนี้
โอ้โหนี่ไงแนว street เธอ
นี่
แนววัยรุ่นสเก็ตยา
นี่ ลายยังดีอยู่เลยลูกค้า สวยมากจ้า
ดีค่ะ เอามีลายๆติดไปด้วยนะ
อุ้ยจ๋ออุ้ย
เอาตัวนี้อะไรหรอว้าย ASICS หรอ
สวยผิดหรือเปล่า โอ้สวยอ่ะ
ASICS นะคะนี่
ใส่หุ่นให้น้องด้วย
ไปเลย
ASICS งานผ้าร่มงานแบรนด์
น้องโปอยู่ใส่หุ่นให้น้องด้วยนะ
เห็นไหม
นี่แกป้าลูกค้า ยางยังดีอยู่เลย
ใช่ค่ะ
สวย
งาน
ใหม่นะ
มาก
แบรนด์
เอฟ เจ มารอบนี้เน้นใหม่เลย
ใช่ จริงที่สุดค่ะ แคงโก้อันนี้ก็คือลูกค้ามีทั้งขาปล่อยทั้งขาจ้ำเนาะ
แต่ว่า
เดี๋ยวโค่นโค่นมาข้างหลังเลย
นะคะ
เดี๋ยวเรียงเรียงขึ้นมาให้จะได้หยิบโชว์ไว้นะ
คน อ่าเรียก
อุ้ย
ระวัง
โอเค น้องขออนุญาตโค่นน้องนะจ๊ะ ขออนุญาตโกยน้องนะจ๊ะเพื่อที่จะจัดทรง
โรยไปเลย
เรียงสีให้ลูกค้าดูนะจ๊ะ
อุ้ยสวยจังจำนวนตัวโอ้โหน่าจะประมาณสามร้อยเลยลูกค้า
ประมาณเท่าไหร่ดี
มันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นผ้าร่มผ้าบางลูกค้าค่ะ
เว้ย ตรงกลางคนหนึ่ง
ต้องไปเหยียบนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะขออนุญาตแวบนะคะ
ไปลูกค้า
ขออนุญาตแวบ
นะคะให้แอดวีอยู่ตรงกลาง
อ่ามามามา
แอดวีลูกค้าถามมาว่ารีวิวกางเกงกระโปรงด้วยไหมคะ
จ๋า กางเกงกระโปรงคูลอตใช่ไหมแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
อ่า เอฟ เจ แปดสิบเก้า
จัดไปนะคะ รอได้เลยวันพรุ่งนี้ลูกค้า
โอ้ยจะมีของ
ใช่ค่ะ
เค ดับเบิลยู อี จัดโปรอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่านั้นจะเป็นรวมสั้นยาว
ใช่ ราคาโปรเหลือเจ็ดพันเก้า
แต่ราคาถูก
เจ็ดเก้าสวย
แน่ ถูกมากอันนั้นน่ะลูกค้า
จะสวยนะลูกค้าหลายคนรีวิวมา
ใช่ค่ะงานสวย
เสร็จเจ๊
แบรนด์เฮดค่ะไม่รู้ตรงกล้อง
อะไรนะ
ตรงตรง
แบรนด์เฮด นี่ลูกค้าบางตัวนะมีความแฟชั่นคืออะไรรู้ไหมคือเขามีงานเข็มขัดติดด้วยนะ
แปะ
เลิศปะ
นี่
เอาเข็มขัดใคร
อ้าว
เดี๋ยวนะ
อย่าอย่าอย่าเอาเลยเดี๋ยวไปต่อ
เราไม่ shot feel นะ
เดี๋ยวไปต่อให้
โอเค
อ่า
อ่ะมีทั้งงานขาปล่อยงานขาจ้ำนะคะแบรนด์หมูบอกเลยว่าแบรนด์เราไปลุ้นกันฉ่ำๆเลย
ได้อยู่
นี่ New Balance จ้ะ
นะคะ New Balance จ้า
นิวบาลานซ์มาสวย
โหเวอร์มากตัวนี้ อู้นี่ลูกค้าค่ะงานค่อนข้างใหม่เลยนะจ๊ะตำหนิอะไรบ้างที่เจอแอดแดมบอกเลยอืมตำหนิอะไรบ้างอาจจะมีตัวยางต
มีอะไรที่เจอ
ยาง
ยัง
าย
ตายภาษาญี่ปุ่นอย่าง
ตาย
ยางตายหรือว่าตัวสองเนาะ
เงี้ย
สอนหรือว่าขาดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ล็อตนี้มาดูน่าจะแบบตำหหนิเสียน้อย
แต่มันไม่มีหรอก
ตำหนิเสียน้อยใช่ค่ะ
ลูกค้างานใหม่
ค่ะ
นี่ไซส์ดีด้วยลูกค้า
ใช้ดี
กระสอบเท่าไหร่คะลืมแจ้งราคาเลย
ตัวนี้ก็สอบ
อาดิดาส
หกพันห้าลูกใหม่ลูกรีวิวลดห้าร้อยเหลือหกพันถ้วน
หกพันถ้วน อุ้ยคุ้มมาก
เหลือหกพันถ้วนเท่านั้นพี่นะคะ
ราคาดี
อาดิดาสอาดิ
เป็น
อาดิด
เช็ค
อาดิดาสว่าแล้วเพราะไม่ถึงแถบ
าส
เช็ค
แบรนด์ผู้หญิงใส่ได้
สวยสวย
ที่รหัสข้างบนได้
ผู้ชายใส่ได้ไซส์หญิงใช้แสก
ทำได้ เออลองได้ปะ
หญิงชายใส่ได้เออ
เออพูดเรียนมากเวอร์
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรหนู
ได้ได้ได้งานเน้นใหม่
จริงๆ นะคะ
งานเน้นใหม่เนาะ
สวัสดีค่ะพี่อีบิสุ
อีบีนะคะเท่าไหร่คะไอพีตัวนี้
แม่รีวิวนะน้องลดให้เลยห้าร้อยบาทเหลือหกพันถ้วนพี่ขายกางเกงผ้าร่ม
เอาไหม
ไม่ได้มาปล่อยรีวิวอย่างนี้ง่ายๆนะจริง
ใช่ของหมดตลอดลูกค้าแต่วันนี้ของเพิ่งลงนะ
ๆค่ะ
แค่เอามารีวิวให้
เห็นไหม
รู้บอกเลยว่าสดใหม่
แม่
เอาอะไรกว่านี้ไหมคะ
แน่นอน
ก้อนใหม่ๆเลย
เล็กกว่านี้นิดนึง
ใช
จริงๆแม่ตัวนี้น่ะนะคะให้ราคาพิเศษเลยหกพันถ้วนลูกรีวิวนะลูกใหม่ลูกใหม่หรือกี่ลูกกับเอสพี
่
ได้ไหมพี่
ลูกใหม่เหลือกี่ลูกจ๊ะ
สองลูก
ฮะ สองลูกรวมรีวิวหรือว่า
สองลูกรวมรีวิว
ใช่รวมรีวิวค่ะอ๋อลูกใหม่เลยลูกเดียวลูกค้า
แม่
ลูกใหม่เหลือลูกเดียว
ไม่ไม่รวมรีวิวสามลูกรวมรีวิว
เอา อ่ะโอเค ลูกใหม่นะคะลูกค้าค่ะว่างสองลูกสุดท้าย
อ๋อ
ได้ไหมคะพี่
ราคา หกพันห้าร้อย แม่ค่ะนะราคาหกพันห้าร้อย
โอเค
บาทแต่ถ้าลูกรีวิวเนี่ยน้องลดให้เลยห้าร้อยบาทนะคะเอาเป็นว่านะคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วเด้อนะคะนี่มีติดแนวคาโก้ไปด้วย
เออแต่ต้องวางสบายออเดอร์
ขอรหัส
สวยนะ
สวยมากๆรหัส
หน่อยค่ะ รหัสลูกรีวิวหน่อยจ้า
ได้เลยค่ะกอไก่หนึ่งศูนย์ค่ะนะคะ
เหรอ
เออ
และลูกรีวิวนะกอไก่หนึ่งศูนย์ลูกใหม่ เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
จ้ะ
นะคะลูกใหม่ เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะพี่ขานะจ๊ะจะหมดแล้วจะหมดแล้วพี่ขาพิมพ์มาได้เลยนะคะพิมพ์ ซี เอฟ มาได้เลยค่ะ
จ้ะพิมพ์มาเลย
กอไก่หนึ่งศูนย์เออหกพันถ้วน
แบรนด์เน
นะโอนยอดโอนยอดสามทุ่มวันนี้รอบส่งวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ business เนาะนะคะแต่ถ้านิ่มที่เสียงวันอังคารนะจ๊ะพี่เห็นออเดอร์มาหลายบ้านอยู่นะคะตอนนี้นิ่มที่เสียงรอบวันอังคารนะจ๊ะ
ลูกนิกกี้
ใช่กำลังหาป้ายให้อยู่
อ้าวไม่เป็นไรอ่ะสกินนิกกี้
อืม อ่ะโอเคค่ะสกินนิกกี้ดาวเนี่ย
น้องซูมให้ สวยสวยสวย
แกปป้า อุ้ยนี่แกปป้านี่บอกเลยว่า ญี่ปุ่นเนี่ยรหัสเนี้ยนะคะลูกค้าออกเยอะเนาะ
ออกเยอะออกเยอะ
แกปป้า เนี่ยมีให้ลุ้นเลยตามด้วยลอตโต้
รอโต
เออ้ ลอตโต้
เน้นสภาพใหม่
ไม่ใช่รอโต้
ไม่ใช่
รอโต้
เออ
นะคะ
เน้นงานจากอุ้ยแอมโบรเมื่อกี้อ๋อแอมโบรของแอดแบมเหรอ
ไหน เอาไอ้ชูไปแล้วชูไปแล้ว
ก็มีทรงอ่ะมีเข็มขัด
ว้าแต่เห็นมันเป็นสีแบบคุณคุณ
เท่มากแอดแบมถือ
อ่ะคู่เลย
คู่เลย
นี่
อุ้ยไซส์ดีลูกค้า
นี่อุ้ยแต่งเหมือนกันเลยเอ้า
ไซส์ดีค่ะตัวนี้ลูกค้าขาน่าจะเอวแอดวีได้เลยสามสิบสี่สามสิบห้านะคะ
ใหญ่ นะคะบึกบักบึกบักเลย
ไซส์สามสี่สามห้าได้เลยค่ะ
อันนี้แบรนด์อะไร
แบรนด์ใช่ไหม
อุ้ยอันนี้ Uniqlo อ่ะชูให้
อุ้ยแอดแบมมันแฟชั่นนะค่ะด้านข้างเป็นคาโก้ค่ะกระเป๋าข้าง
น้องเป็นแต่งกระเป๋าเหรอเออสวย่นะลูกค้า
ใช
นะคะอุ้ยต่อให้มันเป็นสีเข้ม อย่างเงี้ยก็เป็นงานที่ขายง่ายพี่เพราะว่าเขาใส่ทุกวัน
ใช่ค่ะใส่ทุกวันนะ ใส่ได้ทุกวันแม่หาใส่ทำงานก็ได้เด้อ
ได้
อ่าคุณครูพละเออ
อันนี้ Uniqlo
อ่า Uniqlo มาอีกแล้ว
Uniqlo อีกแล้ว
แม่ขาบางตัวแจ้งนิดนึงว่าจะมีบุขนด้านในติดติดไปด้วยนะนะคะมีงานบุ
นี่ นี่
ซับในหนาซับในบางรวมกัน
ด้านในซับในใช่ค่ะ ซับในหนาซับในบางรวมรวมมาเลยนี่แบรนด์แบรนด์ Uniqlo แล้วก็อันนี้แบรนด์มาอีกแล้วโอ้โหรัวๆเลยแม่
เฮดจ้ะ
แบรนด์รัวจริงแบรนด์
แบรนด์รัวๆมารัวอินไซต์ดีมาก
ของอันนี้อะไร
นี่
เฮด
คะ
ลูกค้ามันใหม่มากเลยดูสีขาวดิ
แบรนด์เฮดค่ะไอแบม
เนี่ย อ่ะอันนี้ต่อด้วย Dunlop ขายดิ
ด้านลอก my god
อ๋อมิซูโนะ
อ้าว
อะไรอ่ะ
มิสุโนะอ้าวของแอดวีรีบอกสีขาวค่ะแม่
รีบอกสีขาว
รีบอกสีขาวแบบขาวโอโม่ขาวผ่องขาวแบบจั๊วๆเลย
ตัวเลยนะ
นะคะขาวจั๊วๆเลยแม่หามาเลยมาเลย
งานแขก
อ่ามาเอียวหูแม่เอ้ย
อุ้ยแบรนด์เยอะจริงๆลูกค้า
นี่ไงตัวซับในหนานี่อันนี้บุกขนฟีดมานะเหมือนลองจอน
นี่อ่ะ
แบบด้านใน
มันเป็นลงจอนด้านในนะ
ใช่
ค่ะ นะคะ
จริงๆก็แอดแบมพูดถึงนะเอาไปคัดตัวที่มันเป็นบุขนลองจอนด้านในขายหน้าหนาวได้เนาะ
ระ จะ ได้ค่ะได้
บางทีแบบว่าตัวเรียบๆก็ข้างในมันเป็น Uniqlo นะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่
มันเป็นแบรนด์นะบางตัวลูกค้า
ใช่เนี่ยอ่ะ Uniqlo แอดแบม
เนี่ย Uniqlo เนี่ย
แอดแบม
Uniqlo ออกอีกแล้ว
แต่ว่าความเก๋คืออะไรคือเขามีกระเป๋าข้างเหมือน
จ้ะ
cargo ค่ะแต่งกระเป๋าข้างมาเลย
น้อง ใช่น้องแบบเราคือความแต่งกระเป๋าข้างนะเออสวย
ใช่ นี่ Uniqlo
Uniqlo ค่ะแบรนด์จ้ะเออสวยลูกค้า
แบรนด์
นะคะ
แกปป้า
แกว่าโอ้โห
แอดแบม ตัวนี้เป็นงานขาปล่อยนะจ๊ะ
เออ
สวยอะแต่ชอบ feel ขาปล่อยกับขาจ้ำก็มีแล้วแต่ความชอบของคนเนอะ
แล้วแต่ความชอบ
เออแล้วแต่ความชอบนะคะ
แบมเสียงดังหน่อยไม่ได้ยิน เสียงอะไร
อะไรนะไม่ได้ยิน
เขาบอกว่าเสียงแอดแบมไม่ได้ยินเลยนะคะ
แอดแบมเสียงไม่ได้ยินลอย
โอเค ได้ได้ลูกค้านะคะรับรีวิวนะคะพิมพ์บอใบไม้ศูนย์สองมาให้น้องได้เลยค่ะแม่นะคะ
มาเลยนะจ๊ะ
ผมบอกเลยว่างานนี้สวยนะสวยมากแล้วก็เป็นงานที่ฮอตฮิตเพราะว่าลูกค้าถามหาเยอะมากลูกค้าจ๋า
สวยมาก เยอะมาก
เยอะมากนะคะเยอะจริงไม่เล่นนะคะใหม่ด้วยนะผ้าใหม่สะอาดจริงๆเจรอบนี้ถือว่า
และใหม่ด้วย
ทำมาดีมากลูกค้านะคะ
รอบนี้ทำมาดี
ทำมาดีลูกค้า
ขอขอเป็นแบบเสียงดังกับเสียงหวานนะไม่เอาแมนอ่ะ
ได้ได้ค่ะได้เลย
ไม่เอาแมนค่ะ
ไม่เอาแมนอ่ะ
บอก
มากนะคะ
นี่รหัสปักหมุดทางด้านบนมาแล้วพิมพ์กอไก่หนึ่งศูนย์ค่ะพี่ขารายการนี้เป็นป้ายฟูจิยาม่าบางคนยังไม่รู้เลย เอฟ เจ เป็นงานไอ้มาจากประเทศอะไรเนาะเออบางคนยังสงสัยอยู่ฟูจิยาม่านะคะพี่ขางานญี่ปุ่นนะจ๊ะพี่จ๋างานญี่ปุ่น
จ้ะ
Japan Japan
ดอ
อุ้ยสวยอะเอแบมดูสิ
อุ้ย
แต่งแถบด้านข้างนิดนึงสวยมาก
สวยอ่ะ นี่ต่อด้วยแกปป้าลูกค้า
ตัว
ลาคอสจ้ะ
ลองหาเล่นๆนะแอดแบม
ลาคอส
ถ้าสมมุติว่าเราได้มาสักสามร้อยตัวกับราคา หกพันห้าร้อยตกตัวละยี่สิบสองบา
นี่ สองบาทลูกค้า
ลูกค้าไปห้อยตัวละร้อยได้เลยตัวไหนไม่มีแบรนด์แต่มันใหม่นะลูกค้า
ถูกมาก
ใช่ค่ะ
ร้อยหนึ่งก็ขายได้นะ
ร้อยหนึ่งก็ขายได้จ้ะเออสวยลูกค้า
Uniqlo สวยอีกแล้วนี่ชอบ Uniqlo มากเลยคือมันให้ความเข็มขัดมาด้วย
เฮ้ยน้องเนี่ยแล้วน้องแต่งกระเป๋าข้างด้วยนะ
ใช่ค่ะนี่
ลูกค้า
งานผ้าร่มของ Uniqlo นะตัวนี้
พูดแบรนด์มาเลยจ้าพูดแบรนด์มาฉ่ำๆหน่อย
Uniqlo
Uniqlo
ให้พูดแบรนด์ให้พูดแบรนด์ทุกตัว
ตามด้วย ตามด้วย Lacoste ค่ะ
ลาคอสเออสวย
ไปเลยอุ้ยแบรนด์เยอะนะ
นะลูกค้าแบรนด์เยอะ
แอดแบม
นะคะ
ใส่
ราคาดีด้วยลูกค้าหกพันห้านะหก
ใช่ค่ะ ลูกรีวิวลดห้าร้อย
ห้าร้อยเหลือหกพันถ้วนลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะตัวนี้
โคตรอ่ะ
Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo อุ้ย สีสวย
ตัวนี้สีสีดีอ่ะ
สี
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่โอ้บางตัวนี่ใหม่กริบเลยลูกค้าแค่ไปรีดพอไม่ต้องซักแล้วนะ
อุ้ยสวยตัวเนี้ย
จอดับไปแล้วค่ะ
เอาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะเราไปกันต่อ
ได้ไหมเรายังไปกันต่อเราจะไม่
เราไปกันต่อ
มาแล้ว
หยุดนะคะเราจะไม่หยุด
เราไปกันต่อไปกัน
เราจะไปเรื่อย
เราจะไม่ยอมแพ้ จอดับเน็ตหลุดนะคะ
ๆเออสู้ไปด้วยกันนี่
สู้ไปด้วยกันค่ะ
สู้
งานไซส์ดีค่ะยืดได้ยืดได้แต่พูด
ได้
ใช่
น่าสงสาร
ถึงนะตำหนิน้อยมากแอดแบมคือแทบจะไม่เจอตัวยางตายเลยนะคะ
ใช
แต่ถาม่ว่ามีติดแบบมีติดค่ะพี่นะมีติดไปเนาะนะคะติดยาง
มีติดไป
อันนี้เคสวิตจ้า
ตายไป อันนี้เฮดอันนี้เฮดค่ะดูให้เลยแม่
เอาเดี๋ยว สวยๆเลยลูกค้า
K-Swiss อุ้ยกิมมิค K-Swiss คืออะไรความเลื่อมสี
เนี่ยสวยนะสวย
สวยมาก K-Swiss ค่ะพี่
เข้าไปนะ
นี่ด้านข้างมาคือปักแถบข้างคือเท่มากพี่ขานะคะราคาลูกนี้นะ หกพันถ้วนค่ะถูกใจนะ ซี เอฟ มาได้เลยกอไก่หนึ่งศูนย์
จ้าพิมพ์เลย
อ่า กอไก่หนึ่งศูนย์
อันนี้ออมเบลค่ะลูกค้าเออสวยนะงานสวยๆเลยลูกค้า
Umbro Umbro อันนี้ของของวิกเป็น Uniqlo
อุ้ยอันนี้เป็นลายท้หาร
โอ
นี่อันนั้นเท่
เนี่ยอู้เนี่ยสวยลูกค้า
เป็นกระเป๋าข้างด้วย
กระเป๋าข้างด้วย
บางตัวเรียบๆดูไม่มีอะไรแต่เป็นแบรนด์นะจ๊ะ
ใช่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเรียบๆไม่มีอะไรแต่เขาเป็นแบรนด์นะจ๊ะ Uniqlo ลูกค้า
ก่อน ใช่
ราคาดีมากเลยนะ
ฟิลล่าจ้า
ฟิลล่าจ้า
แบรนด์ออกรัวๆเลยนะลูกค้า
แบรนด์ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Fila Uniqlo เก็บป้าเราโอ้โห
ฟิลล่าฟิลล่า เยอะอ่ะ
คือเยอะอะลูกค้า
นี่ บางตัวก็เป็นบุคคลด้านในลูกค้ามีไปด้วยนะมีติดไป
คือพูดไม่หมดอะ ใช่ค่ะ
มีไม่เยอะนะลูกค้าตัวนี้จะหมดแล้วเหลือสามลูกเองของเพิ่งลงวันนี้นะ
ปนค้าปนกันไป ใช
แม่ นของเพิ่งลงวันนี้ลูกค้าขาลูกรีวิวหนึ่งใช่ไหมแล้วว่างลูกใหม่แค่สองเท่านั้น
เอาเลยเอาเลย
นะคะลูกรีวิวหนึ่งว่างลูกใหม่อีกสองเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ได้งาน cargo เท่ๆไปด้วยนี่เป็น feel แบบอันนั้นลูกค้าก็ถามเหมือนกันว่าไม่มี cargo ผ้าร่มล้วนหรอมีถามนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเราลุ้นได้ในรหัสนี้เลยค่ะพี่นะ
นี่ ลงได้ลูก
เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งราคาที่ดี หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
มา อ่ะพี่ทิพย์ถามว่างานอะไรคะแอดดี
พี่ทิพย์จ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ตัวนี้นะคะงานกางเกงผ้าร่มนะคะร้อยโลค่ะญี่ปุ่นช่ำๆแบรนด์มีลุ้นแน่นอนค่ะอันนี้หนูให้ไปเลย หกพัน ถ้วนลูกรีวิวนะลดให้เลยห้าร้อยจาก หกพันห้าร้อย ค่ะ เออไม่ได้มาลดกันเยอะขนาดนี้นะ
ว้าวน้องชูให้ดู
นี่สีแบบเท่มากพี่
นี่ เป็นไง
ทหารทหารเวอร์
แอดวีพี่ดีว่าว่างานอะไรเขาอาจจะจะแบบว่าให้เราอธิบายตั้งแต่แรก
ได้เลย
เริ่มแรกเลย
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 เริ่มแรก ร้องไห้เลยนะ
แกป้าครับแกป้า
แกปาค่ะ ตามด้วยมิซูโนะครับผ
ค่ะ
ม มาอุ้ยไนกี้
มิซูโนะอีกตัว
มิซูโนะอีกหนึ่งตัวโอ้โหแม่เอาพลาดเลย
มิซูโนะโอ้โห แบรนด์เยอะมาก
พลาดเลยนี่แม่จ๋านะคะพี่ทิพย์ลูกรีวิวนะยังว่างค่ะพี่สาวนะคะร้อยโลตัวนี้นะหารต้นทุนแล้วตกตัวละยี่สิบสองบาทถ้ามีค่าส่งแล้วประมาณสักสองยี่สิบห้าบาท
เอาไหม ตีไปเลยตีไปเลย
ประมาณสักยี่สิบห้าบาทค่ะพี่เอาไปขายตัวละร้อยนะอย่างตัวเนี้ยไนกี้งานแบรนด์เยอะค่ะพี่เอาไปแบบไปคัดงาน
และสภาพใหม่
ใช่ค่ะ
สภาพใหม่เลยนี่
อุ้ยตัวนี้สวยนะสีม่วง
ยางยังดีอยู่เลยลูกค้า
ฟิลล่า ฟิลล่าค่ะมาค่ะ
ฟิลล่า
อืมอุ้ย Uniqlo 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 นี่มีเข็มขัดมาด้วย
นี่
feel cargo กระเป๋าข้างอุ้ยเท่มากเลยพี่
ปีนี้เยอะ ตัวนี้ตัวละเจ็ดร้อยกว่าเอง
ไม่วันนั้นไปเจอในช็อปตัวละตั้งหูแพงนะ
แพงอ่ะ
อุ้ยเก้าร้อยยังมีเลยเก้าร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยแม่ในช็อปอ่ะ
นี่ นี่ตัวนี้แต่งกระเป๋าข้างด้วยนะลูกค้า
กระเป๋าข้างเยอะอยู่นะเนี่ยเจอหลาย
เยอะ
ใช่ค่ะ
ตัว
งานสวยๆเลยลูกค้า
กระเป๋าข้างเยอะอ่ะ
ลาคอสอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะพี่ใครอยู่มั่งพี่หมูอยู่เปล่าพี่หมูถามนะวันนั้นบอกว่าอยากได้กางเกงผ้าร่มมีคาโก้ติดเยอะๆนี่เลยแนะนำเลย
ราคา
เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพราะปกติจะไม่มีสต็อกขายนะปกติหนูจะแบบจองปุ๊บหมดปั๊บ
อืม
นะคะจองปุ๊บหมดปั๊บเลยพี่เนี่ยเท่มากมีเข็มขัด
มีเข็มขัดด้วย
โอ้แนวสติสติเท่ๆเลย
ผ้าพี่พี่ถามว่าผ้าหนาเยอะไหมคะพี่
แกป้าครับ
ผ้าหนาเยอะไหม
ตีแบบครึ่งๆอ่ะลูกค้าซับในหนาซับในบางผสมกัน
ก็ ครึ่งครึ่ง ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ต้องได้หนา
เท่าที่ดูก็
เฟิร์สดาวนะคะ
เปิดยาว
มีหนาด้วยนะ
มีหนาด้วยมีหนาแบบแนวบุ
อะไร ดีดา
บุขนฟีด้านในค่ะพี่มีติดติดไป
แล้วก็มีตาข่ายด้วย
ใช่ค่ะผม
นี่อาดิดาส
ค่ะอาดิดาส
ญี่ปุ่น
แหมหรอ
แต่สวย
อ่านี่แม่คะลูกรีวิวกอไก่หนึ่งศูนย์ค่ะไม่ควรพลาดนะคะกอไก่หนึ่งศูนย์เอาราคาไปเลยหกพันถ้วนนะคะ spending
ส่วนใหญ่ไม่ได้ลดเลยนะกระสอบนี้
ใช่ใช่ค่ะปกติจะไม่ลดปกติขายราคาเต็มเลย
นะคะ
สวยมาก
ราคาเต็ม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่พอ
แม่แล้วปกติไม่พอจะขายเลย
นี่อาดิดาสตัวนี้สวยค่ะนี่
ว้า ยสีแดงสวยมาก
แดง
แถบด้านข้างตัดด้วยสีดำเท่มากเลยค่ะ
นะคะ โอ้สภาพใหม่ ด้วยอันนี้
คาโก้เยอะเลย
อุ้ยคาโก้มาอีกแล้วเอสเอ็ม
อันนี้สวย นี่อุ้ยอุ้ยสวยนะ
อุ้ยเท่มาก เอส เอ็ม
ลูกค้า
เหมาะมากค่ะพี่
งานกระเป๋าข้างเยอะ
ใช่ใครแบบว่าหางานคาโก้ไอ้นี่ไม่ทันนะพวก cotton เอาผ้าร่มไปเลยพี่
เอาผ้าร่มไปเล่นก่อน
ขายดีเหมือนเหมือนกันเอาไปเล่นก่อนได้เอาไปขายกันก่อนได้เลย
ถ้าลูกค้าอยากได้บางล้วนต้องเล่นรหัสหนึ่งร้อย
สวยสวย
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยจะเป็นผ้าร่มแบบบางล้วน
รหัสหนึ่งร้อย
ทั้งลูกเลย
นี่ สวยมากขาจ้ำ ใส่ออกกำลังกายแบบลูกค้าโซน
สวย
เด็กมหาลัยชอบใส่มากเลยพวกผ้าร่ม
ใช่ วัยรุ่นมหาลัย
วัยรุ่นมหาลัย แต่เอาจริงนะ
จ้า
เอาจริงนะใส่ทำงานก็ได้
ลาคอสฉันโชว์ไปแล้วอ่ะ
มาแล้ว เนี่ยมีแต่ตัวเท่ๆเลยค่ะพี่เนี่ยคาโก้ Uniqlo นะจ๊ะเห็นแบบนี้ งานแบรนด์นะจ๊ะบอกไว้ก่อนนี่สไตล์ขาปล่อยขาจ้ำลูกค้าขาครักคนไปเลยนะคะนี่ทั้งตัวแบบว่าตัวหนาตัวบางครึ่งๆไปนะคะพี่ขาเนาะนี่ไซส์ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้อันนี้ Lacoste นะจ๊ะ แบรนด์นี่
ลาคอเจอสองตัวแล้ว
สองตัว
อันนี้แอมโบร ดูแบบว่ามองเผินๆไม่ใช่แบรนด์หรือเปล่าแบรนด์นะจ๊ะ
แบรนด์นะคะ สวยสวย
งานแบรนด์เยอะ งานแบบว่าเออเนี่ยสีสันอย่างเงี้ยแม่นะคะนี่สไตล์แบบวัยรุ่นมากเลยพี่ขามเท่จังอะนี่มาอีกแล้ว Uniqlo
Uniqlo
แนวแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่น street หน่อยเข็มขัดอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆอันนี้เราที่ที่โชว์โชว์มาก็เราติดคาโก้ไปเยอะเลยนะคะ
เนี่ย ใช่
มีติดงานขาคาโก้ไปเยอะขากระเป๋าข้างเท่ๆพี่ขา
สวย
นะคะนี่อาดิดาสแถบข้างสีชมพู สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกรีวิวยังว่างค่ะพี่ขากอไก่หนึ่งศูนย์พิมพ์มาได้เลยนะอันนี้คือว่าถ้าพี่เห็นแล้วพี่ชอบนะพี่ไม่ต้องพลาดแล้วอะจริงๆไม่อยากให้ปล่อยไปเลยเพราะว่าถ้าปล่อยไปหนูไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาล็อตหน้าเท่าไหร่แล้วก็จะมีมาเยอะไหมนะคะเอาเป็นว่าเอาไปไว้ขายก่อนพี่สาวพี่สาวพี่สาว
พี่
พี่สาว
เออโอเคค่ะน้องขาว
น้องสาว
นี่มีลายด้วยอ่ะ
พี่สาวนะคะ
นี่อุ้ยลายเท่มาก
ลายเป็นคาโก้นะนี่
ลาย คาโก้ทหารทหารอ่ะคนละตัวนี่
ต้องหากันสักปะ
เทเวอร์
อ่ะ
กลายเป็นทหารสักปะ
เบบี้ตอนนี้เรากำลังโชว์งานกางเกงผ้าร่มใช่ไหมลูกค้าถามหากางเกงยีน
ไหนจ๊ะ กางเกงผ้าร่ม กางเกงยีนชายตอนนี้จะว่าง
จ้ะ
ซูเปอร์สตาร์จ้า
เป็น แบนมาแล้วกางเกงชายจะว่างเป็นตัว
จ้า
บี หนึ่งศูนย์เก้า เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่นะจ๊ะพี่แต่ถ้าเป็นพวกไซส์ปกติทั่วไปสินค้าหมดชั่วคราวแต่ว่าพรุ่งนี้
แกปป้า
วาย ซี น่าจะมีเข้ามาเพิ่ม
นี่ก็แกปป้าจ้ะ
แกป้ามาอีกแล้ว
แกปป้าจะเยอะนะ
สีสวยมาก
ญี่ปุ่น
สีสวยมากสีสวยมาก นะคะ
อันนี้แกปป้าเหมือนกัน
แกป้ามาอีกแล้วเยอะแยะมากมาย
เก็บป้าเยอะมาก ดู
แกป้า
ลูกค้าใครที่เพิ่งมานะเรา รีวิวอะไรไปบ้างนะกระโปรงกระโปรงวู
ใช่ค่ะ
แจ็คเก็ตสูท
แจ็คเก็ตสูท
แล้วก็กางเกงผ้าร่มนะลูกค้าเลื่อนไลฟ์ดูได้นะใครที่แบบว่าเออ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังไม่ถูกใจไปดูสองลูกแรกก่อนก็ได้เลื่อนกลับไปดู
แมน แกปป้าค่ะ
ป้า
แกปป้า
ตัวนี้ถ้าลูกค้าขายแบบพวกกางเกงคาโก้ด้วยเอาไปได้เพราะว่าคาโก้เยอะ
ทีนี้ ใช่ครับ แม่แล้ว
ผ้าร่มคาโก้
New Balance สวยมากเลยอ่ะลูกค้า เออนี่งานขาแบบว่าอุ๊ยอันนี้มี ซิปด้านข้างด้วย
น้องวีพี่กวางถามว่าได้ประมาณกี่ตัวจ๊ะ
จ๋า ตัวนี้นะจ๊ะพี่กวางจ๋าวิตีให้สักประมาณสามร้อยบวกลบเลยนะคะตีให้สักประมาณสามร้อยบวกลบเลยเพราะว่าบางกระสอบอาจจะมีติดตัวหนาไปเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เอาหมดแล้ว
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยประมาณนี้
ใช่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบวกลบโดยประมาณนะจ๊ะต่อไปอะไรดีจ๊ะ ต่อไปต่อไปเอางานไหนมาต่อเลยมาต่อเลย เหลือตัวไหนบ้าง
เหลือสองตัวค่ะ
ค่ะ
มีหนึ่งสามสอง
หนึ่ง